ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง เอ้า บินแล้วเว้ย <laughs> ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง ขอสวัสดีพี่น้องเบิดสู่สุคนครับผม พบพ้อพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมครับผม บ่าววอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอา คลิปนี้พามายามเบ็ดครับ มาใส่มื้อวานบ่ได้ถ่าย มื้อวานมาใส่ผู้เดียวครับ บ่ให้บักมะมานำ โอ้ย หม่องหั้นน้ำคือเพื่อนเนาะ พุ้น เฮ้ย มีลุ้น เอ้า หลังนี้เฝ้าไปเรียบร้อย บักมะจักเสียไปใส่มื้อวานนี่ ตอนมาใส่หามันบ่เห็น ก็เลยมาใส่ผู้เดียวนะครับเนาะ เอา ยาม พาพี่พาน้องยามก่อน โอ้ย กล้องก็ได้เนาะ แหงนลงดินให้พี่น้องเบิ่งอีหยังล่ะ โอ้ย น้ำเพื่อนนวมๆ ว่าหั่น ว่ามันถืกปลาขอใหญ่ โอ้ย ฝนตกนะพี่น้อง น้ำขึ้นแบบหลายเลยนะครับ ว่าผมใส่อยู่หม่องไหนหลังหนึ่ง เฮ้ย หม่องนี้มีบ่ บ่มี ว่า คือถิ่มช่วงห่างแฮงเลยพี่น้อง โอ้ย โอ้ย ลม โอ้ย มิดซีรีพี่น้องเอ้ย แต่ว่าบักหอยเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ บักหอยหน่วยใหญ่แฮง หอยเชอรี่ ห่วย อุตส่าห์มาใส่ผู้เดียวนะ เมื่อวานว่าบ่ให้บักมะมานำ ว่าบักมะมานำมันบ่หมาน ก็เลยมาผู้เดียว มาผู้เดียวยังบ่หมานอีก ห่วย มันแม่นอยู่ติพี่น้อง โอ้ย น้ำบกหลาย เบ็ดจนเขินดิน <coughs> ปลาไสมันสิมากินเนาะพี่น้อง มันบก โอ้ โอ้ โอ้ย เบ็ดจนเขินดินหลังนี่ อ่ะ มาสักก่อนเดี๋ยว ยามไปให้มันเบิดก่อน เก็บเทื่อเดียว โอ้โห หลังนี่ อุ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ เชือกเบ็ด โอ้ยเนาะ มันก็ถืกอยู่นะพี่น้อง แต่มันหลุด ก็เชือกเบ็ดพันแบบนี้มันก็สิถืกตั๊วเนาะพี่น้อง สามาผู้เดียวนะ เมื่อวานว่าบ่ให้บักมะมานำ ว่าบักมะมันใส่เบ็ดบ่หมาน <laughs> ก็เลยมาผู้เดียว นี่ หลังนี่ก็เชือกพันนะพี่น้อง ของขนมปลาย่างนะครับเนาะ นี่ก็คูน้ำ อู้ หกแฮะ โอ้ย มิดอีก เอ้า แต่หลังมิดมิด เมื่อวานใส่ผู้เดียวบ่ได้ถ่ายแล้วพี่น้องเอ้ย บ่มีมือ เลยบ่ถ่าย นี่ครับบักหอย แนมบ่เห็นดอกพี่น้อง เอาขึ้นมาให้เบิ่ง หอยหลายหลาย หอยเชอรี่ขี้คร้านไงตามันดอก โอ้ โอ้ย เบ็ดก็ได้เนาะ เห็นเบ็ดก็เศร้าใจนำพี่น้องเอ้ย โอ้ย มันถืกอยู่แต่มันหลุด ถืกแต่หลุดเนาะครับเนาะ สิว่าแนวใด ห่วย เอ้า เหลือหลังสุดท้ายครับ หลังสุดท้ายก็บ่มีปฏิกิริยาอิหยังดอกพี่น้องเอ้ย คือเก่าล่ะครับ เอ้า โดดให้เบิ่งคือเก่าล่ะ มันหลุดเนาะ เสือกพันอยู่ สองหลังอยู่ โอ้ย เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ